จากปี 2533 ถึงปี 2565 หรือยาวนานร่วม 32 ปีที่สัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียอยู่ในสภาพเลวร้ายที่ผ่านมารัฐบาลไทยแทบทุกชุดให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหารอยร้าวของสองชาติแต่ซาอุดิอาระเบียไม่เคยใจอ่อนให้ไทยไปไปมามากลายเป็นม้ามืดอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ทำได้สำเร็จชนิดหักปากกาเซียนบิ๊กตู่ได้ไปเยือนซาอุอย่างเป็นทางการและได้เข้าเฝ้าเจ้าชายมุฮัมมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซีกอัลซาอุดมกุฎราชกุมารรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของซาอุระหว่างวันที่ 25 ถึง 26 มกราคม 2565 โดยจะมีการประกาศยกระดับความสัมพันธ์ทางการทูตหลังเสร็จสิ้นการพบปะหารือกันเป็นหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ระหว่างไทยกับซาอุเพราะเป็นการเยือนในระดับผู้นำรัฐบาลระหว่างสองประเทศเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 30 ปีเลยทีเดียว การเวลายาวนานขนาดนี้หลายคนเกิดไม่ทันหลายคนลืมเลือนไปหมดแล้วมีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นนำมาสู่ความร้าวฉานไทยซาอุที่แทบจะสิ้นหวัง เรื่องของเรื่องก็เพราะมีคนไทยสร้างเรื่องอัปยศให้ซาอุซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไม่น่าเชื่อไม่ว่าจะเป็นคนงานไทยขโมยเพชรจากวังซาอุตำรวจจอมโคตรเพชรของกลางตำรวจส่งคืนของกลางด้วยเพชรเก๊มาจนถึงการสังหารเจ้าหน้าที่ทูตซาอุในไทยและตำรวจอุ้มฆ่าพ่อค้าชาวซาอุทุกเรื่องที่ว่ามามีความร้ายแรงทั้งสิ้นแต่ในความรู้สึกของทางการซาอุเรื่องที่เลวร้ายเกินอภัยมากที่สุดก็คือคดีอุ้มฆ่าพ่อค้าซาอุนายโมฮัมเหม็ดอันรูไวลี่เพราะเขาเป็นเชื้อพระวงศ์หลังเกิดเหตุฆ่าเจ้าหน้าที่ทูตซาอุ2 ปีซ้อนเมื่อปี 2532 ถึง 2533 รวม 4 ศพก็เกิดอีกหนึ่งคดีตามมาคือการอุ้มนายอารูไวลี่จนหายสาบสูญไปจนทุกวันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อในวงการตำรวจและนักข่าวอาชญากรรมเมากันแซดตั้งแต่หลังเกิดเหตุไม่นานรู้ว่าเขาตายอย่างไรตายที่ไหน ศพถูกเผาทำลายที่ไหนฝีมือทีมใครแทบไม่ใช่เรื่องลับอะไรเลยจริงๆก็เป็นเจตนาดีของตำรวจไทยที่ต้องการคลี่คดีฆ่าทูตแต่ด้วยโลกทัศน์ที่คับแคบของทีมสืบสวนจึงตั้งประเด็นสังหารผิดพลาดคดีฆ่าทูตแท้จริงเป็นความขัดแย้งจากต่างประเทศนำมาสู่การไล่ฆ่าทูตซาอุในหลายประเทศรวมถึงในไทยแต่ตำรวจไทยไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลยเอาแต่พุ่งไปที่ปมขัดแย้งธุรกิจส่งคนงานไปซาอุเนื่องจากยุคนั้นซาอุเป็นดินแดนที่คนไทยแห่ไปขุดทองหรือทำงานก่อสร้างกันหลายแสนสร้างรายได้เข้าประเทศปีละเป็นหมื่นล้านตั้งประเด็นผิดไม่พอยังใช้วิธีการผิดๆแบบที่ทำกับโจรไทยมานานคืออุ้มอารูไวลี่ไปรีดเค้นเพราะทึกทักเอาว่าเขารู้อะไรดีๆจนเชื้อพระวงศ์ซาอุตายคามือ เทียบเคียงกับคดีสมัยที่คล้ายกับคดีผู้กำกับโจ้ทรมานผู้ต้องหาจนตายเพราะหนักมือไปหน่อยข่าวลือในแวดวงตำรวจและนักข่าวพูดกันว่าอัลรูไวลี่ถูกอุ้มพาไปยังโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งย่านคลองตันแล้วมีกระบวนการรีดเค้นขู่จะใช้ไฟฟ้าช็อตไข่ทำเอาชาวซาอุผู้น่าสงสารกลัวจนหัวใจวายขั้นตอนทำลายศพก็พูดกันว่าศพถูกเผาจนป่นในไร่แห่งหนึ่งที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีทางการซาอุลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับไทยตั้งแต่นั้นด้วยการห้ามมิให้คนซาอุเดินทางมาไทยการไม่ออกวีซ่าให้คนไทยไปทำงานในซาอุเพิ่มขึ้นการไม่ให้การตรวจลงตราไปกลับรวมถึงยกเลิกเอกอัครราชทูตให้เหลือแค่อุปทูตประจำประเทศไทยพลตำรวจโทสมคิดบุญถนอมมือปราบชื่อดังตกเป็นจำเลยคดีนี้โดยมีญาติอารูไวลี่เป็นโจทก์ร่วมในการฟ้องร้องต่อศาลไทยขณะเกิดเหตุสมคิดบุญถนอมมียศแค่พันตำรวจโทแต่เพราะเป็นคดีปริศนาอันยาวนานราวหนังชีวิตเขารับราชการไปสู้คดีไปจนมียศสุดท้ายเป็นพลตำรวจโทโดยไปไกลถึงตำแหน่งผู้ช่วยผบ.ตร.พลตำรวจโทสมคิดชนะคดีนี้ทั้ง3ศาลแม้จะเคยมีพยานหลักฐานใหม่เป็นคำให้การของพันตำรวจโทในทีมอุ้มและแหวนที่อ้างว่าเป็นของอารูไวลี่แต่ก็ไร้น้ำหนักความน่าเชื่อถือแต่แล้วโลกหมุนไปซาอุก็มีคนรุ่นใหม่ขึ้นมาบริหารประเทศมีมุมมองเปลี่ยนไปพอกันทีความแค้นเก่าอันยาวนานบิ๊กตู่เลยส้มหล่นได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยประการฉะนี้ ทีมข่าวถอนหมุดข่าวรายงาน